สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Fukdukdik ในเกม Monster Hunter Wilds ในตัว beta นั่นเองครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเปิด FSR แล้วก็เปิด Frame Generation ในเกม ทั้งการเปิด Frame Generation ของเป็ดเหลืองเข้ามาด้วยนะ โดยในวันนี้มันจะเป็นงานวิดีโองานภาพที่ผมสามารถอัดในตัวเกมมาได้แล้วนั่นเองครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราได้เล่นตัว beta วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่รู้สึกว่ายังมีเรื่องค้างคาใจอยู่ในเกมนี้ในตัว beta เนี่ย ผมก็หวังว่าวันนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ ส่วนตัวผมเองเพิ่งจัดการเจ้า Arcwell ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ หลังจากนั้นผมก็พยายามลองฝึกอาวุธลองสู้ลองไปต่อกรกับมันเรื่อยๆ แล้วผลสรุปก็ออกมาว่าผมยังไม่สามารถจัดการรอบที่ 2 ของมันได้เลยเนาะ ซึ่งรอบแรกกว่าผมจะจัดการได้เนี่ยก็ปาไป 19 นาทีกว่าๆแล้วเนาะ คือมันจะหมดเวลาอยู่แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเรากลับเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็อย่างที่บอกครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา test กันนะว่า การใช้ Frame Generation ในเกม แล้วก็การใช้เป็ดเหลืองควบคู่กันไปด้วยเนี่ยได้ไหม และจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ เอาล่ะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะมาตั้งค่าให้ดูเกี่ยวกับการเปิด Frame Generation ในเกม และเปิด Frame Generation ของเป็ดเหลืองควบคู่กันนะ อันนี้คือ test ที่1นะก็คือเปิดคู่กันเลย ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะผมมองว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะสงสัยครับว่ามันเปิดพร้อมกันได้ไหม หรือว่าเปิดพร้อมกันแล้วมันจะเป็นยังไง งานภาพที่เราเล่นจะออกมาเป็นทิศทางไหน แล้วก็ความรู้สึกในการเล่นมันเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้ว่าสามารถเปิด Frame Generation ได้หรือว่าเปิดยังไง เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ โดยขั้นแรกเนี่ยเราจะเปิด Upscaling ไปที่ AMD FSR 3 หลังจากนั้นมันจะมีหัวข้อ Frame Generation ให้เราเลือกไปเปิดนั่นเองครับ เมื่อเปิด Frame Generation เสร็จเราก็จะได้ Frame Rate ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าก็จะแลกมากับงานภาพที่มันมีความซ้อนทับกันอยู่อย่างที่เห็นนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมเปิด Frame Generation ของเป็ดเหลืองควบคู่ไปด้วยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งภาพที่ได้เนี่ยก็จะออกมาทั้งมีภาพซ้อนทับข้อที่ 1 เลยนะ แล้วก็จะมีภาพหายบางช่วง นี่คือข้อที่ 2 ก็คือมันจะ mix รวมกันเลยนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้น ลองสังเกตงานภาพดีๆว่าเรารับได้หรือไม่นะครับ แต่ว่าผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนเราไปตี monster เนี่ย มันอาจจะยังไม่เห็นภาพแบบเบลอๆหรือว่าภาพซ้อนๆขนาดนี้หรอกครับ มันจะต้องโฟกัสที่ตัวมอนเนาะไม่ได้เห็นความต่างถึงขนาดนั้นนั่นเองนะ ทีนี้เนี่ย quest ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือเป็นการตีเจ้า Arcwell นั่นแหละครับ เพราะว่าข้อที่ 1 เลยเนี่ยการตีเจ้า Arcwell เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงเวลา ที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะก็คือจะมีพายุเข้าแล้วก็จะมีฟ้าผ่า และการตีเจ้า Arcwell เนี่ย movement ของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เอฟเฟกต์ในการโจมตีของเขาเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นผมจะ test ในช่วงที่ใช้กราฟิกมากที่สุดแล้วเท่าที่จะเป็นไปได้ในตอน beta นะ ผมคิดว่าไม่น่าจะมี quest ไหนที่มันใช้กราฟิกเยอะเท่านี้อีกแล้วนั่นแหละครับ นั่นแปลว่าผม test ในจุดที่ใช้กราฟิกมากที่สุด เพราะฉะนั้นท่านใดที่กังวลเกี่ยวกับการตี quest อื่นๆ ตีเจ้ากบหรือตีเจ้าลิงตัวใหญ่ๆ อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่ามันใช้กราฟิกน้อยกว่าเนาะไม่มีปัญหาแน่นอน และนี่ก็คืองานภาพงานวิดีโอตอนที่ผมเล่นโดยการเปิด Frame Generation ในเกม แล้วก็เปิด Frame Generation ของเป็ดเหลืองไปด้วยกันนะครับ สังเกตเห็นดูนะครับ ไอ้ภาพที่ bug ๆอยู่เนี้ยจริงๆแล้วต่อให้ไม่เปิดเนี่ยผมก็เป็นอยู่บ้างในบางครั้งนะ เพราะฉะนั้นในตัว beta เนี่ยมันย่อมที่จะมี bug อะไรอยู่แล้วล่ะครับ มันไม่ใช่เกมเต็มเนาะ เพราะฉะนั้นเราตัดเรื่องนี้ออกไปก่อนนะ อย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับก็คือเวลาเราเล่นจริงเนี่ยมันไม่เห็นภาพซ้อนทับสักเท่าไหร่ เนาะเพราะว่าเราเห็นตัวละครเราเล็กลงแล้วก็เห็น monster ใหญ่ขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ผมสัมผัสได้ในการเปิดทั้งคู่ไปพร้อมๆกันนะทั้ง frame gen ของเกมและ frame gen ของเป็ดเหลืองนะ ที่ผมสัมผัสได้ก็คือผมรู้สึกว่า frame rate มันมากขึ้นให้ลื่นไหลใช่ไหมก็ใช่แต่ว่ามันรู้สึก delay ครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่า งานภาพของมอนเนี่ย มันหายไปครับบางจังหวะ อย่างเช่นเจ้า Arcwell เนี่ยเวลาเขาโจมตีเนี่ยเขาจะมีโซ่ที่แขนถูกไหมครับเวลาเขาโจมตีเนี่ยในทาง ปกติแล้วเวลาเราเล่นกันเนี่ย เจ้าโซ่เนี่ยเวลาเขาฟาดโซ่มาเราก็จะเห็นโซ่แบบค่อยๆฟาดมาฟาดมาฟาดมาเรื่อยๆถูกไหมเอ่ย แต่ทีเนี้ยพอเราเปิดทั้งคู่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีบางช่วงของโซ่ที่มันหายไปครับ ก็คือเหมือนกำลังฟาดมาปุ๊บแล้วแบบมัน warp หายไปแล้วมันก็ มาถึงตัวเราแล้วนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันมีอาการภาพหายในบางจังหวะของการเปิดเป็ดเหลืองเข้ามาด้วย พร้อมทั้งภาพที่มันซ้อนทับกันเยอะเกินไปของตัว Frame Generation ในเกมด้วย เพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่ค่อยแนะนำนะ โอเคครับ แล้วทีนี้เรามาในส่วนในการตั้งค่าต่อมาเนาะ ในการตั้งค่าต่อมาเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าที่ผมเปิดแค่ Frame Generation ของ FSR ในเกมเท่านั้นครับ จะไม่ได้เปิดเป็ดเหลืองเข้ามาช่วยแต่อย่างใดเนาะ ในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้เปิด MSI Afterburner มาไว้ครับ เพราะว่าผมได้ลอง test หรือว่าได้ลองเล่นหลาย ๆ รอบแล้ว ก็รู้สึกว่า frame rate เนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ เพราะว่าเป็นการเปิด Frame Generation ในเกมเนี่ยมันจะได้ frame rate คูณ 2 นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นในการเปิดเป็ดเหลืองที่คูณ 2 ก็จะได้เฟรมประมาณนี้แหละครับ อยู่ที่ประมาณ 50-60 นะ แต่นี่คือสเปคคอมของผมนะ สเปคคอมของเพื่อนๆเนี่ยที่แรงกว่านี้ก็จะได้ frame rate มากกว่านี้ ของท่านใด ที่สเปคคอมไม่ได้แรงเท่านี้เนี่ยมันก็จะน้อยลงแหละครับปกติ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยเล่นในจอ 2K เนาะเป็น resolution ที่ 2K ไม่ใช่ Full HD นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สเปคใกล้เคียงกันกับผม และใช้จอ Full HD ก็จะได้ frame rate ที่มากกว่านี้แน่นอนเนาะ ในเบื้องต้นเนี่ยมาพูดถึงงานภาพในการเล่นเกมโดยการเปิด FSR ในเกมนะครับ ผมรู้สึกว่าความ delay ที่มีอยู่ในเมื่อกี้เนี่ยมันลดน้อยลงค่อนข้างเยอะครับ หรือว่าเรียกว่าแทบจะไม่รู้สึกว่า delay เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือผมเล่นอยู่เนี่ยกดตีปุ๊บมันก็รู้สึกว่ามันจะรวดเร็วทันใจมากกว่าเนาะไม่เหมือนตอนที่เปิดควบคู่กันทั้ง2อย่างทั้งเป็ดเหลืองแล้วก็ในเกมเนาะ ทีนี้เนี่ยในจุดของภาพอะครับ การที่เรา โฟกัสอยู่ใกล้ๆเนี่ยอย่างเช่นณตอนนี้ที่เรากำลังขี่นกอยู่เนาะจะยังมีเห็นในภาพซ้อนๆทับกันหลายๆภาพอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นการเปิด frame gen ในเกมอะครับมันก็ปกติอะ ไม่ได้แปลกอะไรผมไม่แน่ใจว่าในตอนเกมเต็มออกมาเนี่ยเขาจะแก้ไขหรือเปล่านะในเรื่องนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้จริงๆเนาะในตัว benchmark เนี่ยมันไม่วุ้นมันไม่เบลอมันไม่ซ้อนทับก็จริงแต่ว่าอย่าลืมนะครับในตัว benchmark มัน optimize มาก็จริงแต่ว่ามันเป็นแค่ระบบที่เขาปูทางไว้ให้เรา test เฉยๆเนาะมันก็ยังไม่ได้อยู่ในตัวเกมจริงๆใน movement จริงๆอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นในตอนเล่นจริงๆเนี่ย frame rate ก็จะต้องร่วงมากกว่าเดิมอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องงานภาพเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจ ส่วนทีนี้เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับเวลาเราเปิด FSR ในเกมเนี่ยภาพที่มันดูซ้อนๆทับเยอะๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีนะสำหรับตัว monster เนาะเวลา monster เขาโจมตีมาเนี่ยผมรู้สึกว่าภาพมันไม่ได้ขาดภาพมันไม่ได้หายไปไหน เจ้าการโจมตีของ monster เนี่ยมันก็ยังจะคงต่อเนื่องอยู่ เหวี่ยงโซ่ใช้โซ่ฟาดมาที่เราเนี่ยภาพมันก็ยังคงต่อเนื่องอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าท่านใดที่รับได้กับภาพซ้อนๆรอบตัวเรานะแค่รอบตัวเราเนี่ยท่านใดที่รับได้เนี่ย ผมมองว่าเปิด frame gen ในเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้แย่ครับ เนาะ ทีนี้ในส่วนต่อมานะครับเป็นการเปิดเจ้าเป็ดเหลืองเนาะเปิด frame gen จากเป็ดเหลืองแบบอย่างเดียวเลยครับแต่ว่าเป็นการเปิดที่คูณ2เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับ frame rate ที่ได้มันจะอยู่ที่ประมาณ 50-60 เหมือนตอนที่เราใช้ FSR ของเครื่องนะของในตัวเกมที่เขาให้มานั่นแหละครับ โดยในการใช้เจ้าเป็ดเหลืองที่คูณ2เนี่ยส่วนตัวผมนะผมค่อนข้างประทับใจในงานภาพมากพอสมควรครับผมรู้สึกว่าผมได้ภาพที่คมกว่าเดิม แล้วภาพมันน่ะไม่ได้ซ้อนทับแต่อย่างใดเนาะและภาพการตีของ monster หรือการตีของเราเนี่ยมัน smooth มากขึ้นครับอันนี้จาก ประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่เนี่ยอาจจะมองดูและมีความเห็นที่ต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยลองไปพิจารณากันดูนะครับแต่ว่าผมจะมาบอกความคิดเห็นของผมเนาะ ในการโจมตีเนี่ยผมมองว่าเรื่องความหน่วงที่หลายๆท่านกังวลเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกให้ทราบไว้ก่อนก็คือผมใช้ Joy Controller เนาะไม่ได้ใช้เมาส์ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดเพราะฉะนั้น Movement ในการหันมุมกล้องหรือว่าการหันไปหันมาหรือการโจมตีของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วเท่าคนใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดนั่นเองครับ แล้วก็จากที่เห็นงานภาพนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วผมมองว่าภาพมันคมกว่าจริงๆอะแล้วมันก็ดู smooth กว่าใน frame rate ที่เท่ากันกับเมื่อกี้เลยนะ เพื่อนๆท่านใดเนี่ยลองไปย้อนดูเจ้าการเปิด Frame Generation ที่เกมให้มาก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่ามันยังมีบางจุดที่ ทำให้ภาพเนี่ยยังวุ้นๆอยู่ก็คือ ด้วยการ gen ภาพที่ไม่ทันเนี่ยมันจะเน้นไปที่ทำให้ภาพเบลอแทนนะครับในการ movement ของ monster เนาะให้เพื่อนๆสังเกตที่ monster ดูดีๆ ถึงแม้เขาจะเคลื่อนไหวแล้วเราเห็นภาพที่มันต่อเนื่องกันก็จริงแต่ว่ามันจะมีบางครั้งครับที่ตัว Archwell เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเบลอๆนิดนึงนะลองสังเกตดูดีๆนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมสัมผัสได้ว่ามันอาจจะมีบางช่วงที่มันดูแบบเบลอๆนิดนึงครับในตัว Archwell นะส่วนตัวของเราเนี่ยผมเล่นเพลินๆจนไม่ทันได้โฟกัสอะไรแต่จากที่ผมกำลัง อัดคลิปอัดเสียงแล้วก็มาพากย์ให้เพื่อนๆฟังอยู่เนี่ย ผมก็รู้สึกได้ว่าตัวของเรามันแทบจะไม่ได้มีความ delay หรือว่าไม่ได้มีความวุ้นแต่อย่างใดเลยครับ แต่มันจะไปหนักในด้านของตัว monster มากกว่านะในการเปิดเป็ดเหลือง ทีนี้เราก็มาถึงการตั้งค่าสุดท้ายนะครับ ก็เป็นการเปิดเจ้าเป็ดเหลืองเนาะ เป็นการเปิดเป็ดเหลืองในการคูณ 3 นั่นเองครับ โดยในที่นี้เนี่ยผมมองว่าการคูณ 3 เนี่ยมันได้ frame rate ที่มากขึ้นกว่าเดิม ไม่ได้มากกว่าคูณ 2 ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า frame rate ตั้งต้นเนี่ยมันลดลงไปครับ ปกติเวลาเราเปิดคูณ 2 เนี่ย frame rate ตั้งต้นมันจะอยู่ที่ประมาณ 30 ถูกไหมครับ แต่พอเราใช้คูณ 3 เนี่ย frame rate ตั้งต้นเนี่ยมันลดลงไปอีก เพราะฉะนั้นผมมองว่าการใช้คูณ 3 เนี่ยอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นครับ ในเรื่องของการที่มันลด frame rate ตั้งต้นเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึง frame rate ที่มัน gen มาให้เรากันดีกว่า frame rate ที่มัน gen มาให้เราเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 70-80 ครับ นั่นแปลว่ามันจะมากกว่าตอนที่เราใช้คูณ 2 อยู่ที่ประมาณ 10 ถึงเกือบๆ 20 เนาะ มันจะอยู่ที่ประมาณนั้นครับ 10 ถึงประมาณเกือบๆ 20 ถามว่ามากกว่าเดิมเยอะไหม ก็ต้องพูดตามตรงว่ามากกว่าเดิมพอสมควรนะ ไม่ได้น้อยขนาดนั้นเลยเนาะ ทีนี้เนี่ย ถ้าลองเทียบกันแล้วเนี่ย ในการตั้งค่าแรกเนี่ยผมตั้งค่าโดยการที่ ผมเปิด frame gen ของเกม แล้วก็เปิดเป็ดเหลืองไปด้วยเนาะ เปิด 2 อย่างนี้ได้เฟรมประมาณ 90 แต่อันนั้นนะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ลื่นไหลเท่านี้ครับ ในการเปิดเป็ดเหลืองเพียวๆอย่างเดียวที่คูณ 3 เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะลื่นไหลมากกว่านะ แต่ว่าก็ต้องพูดตามตรงครับว่ามันมีงานภาพหรืองานฉากหลายๆจุดเนี่ยที่มันเบลอเยอะอยู่เหมือนกันครับ มันจะไม่ใช่แค่ตัวละครของเราหรือว่าตัว monster ที่เบลออีกต่อไป ทีนี้เนี่ยมันจะรวมถึงงานฉากทั้งหมดด้วยเนาะบางทีอาจจะมี มุมซ้ายมุมบนหรือว่ามุมล่างฉากอะไรเงี้ยครับที่มันเบลอตามไปด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นลองดูงานวิดีโอแล้วก็ประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดเนี่ยที่ใช้คูณ2และมันไม่พอจริงๆมันยังไม่ค่อยลื่นไหลแบบมันทำให้เรายังเล่นยากอยู่ ลองปรับมาใช้คูณ3ก็จะได้งานภาพประมาณนี้แหละครับ เห็นไหมครับ ลองดูที่ตัว Arcwell ดีๆครับ ถ้ามัน movement เร็วๆเนี่ย ผมมองว่า มันใส่ความเบลอมามากกว่าคูณ2ค่อนข้างเยอะนะ เพื่อนๆจะเห็นการโจมตีของ Arcwell เนี่ยเบลอเลยครับ แต่ว่าเรายังพอรู้ทิศทางที่มันโจมตีอยู่เนาะ มันจะแบบไม่ใช่ว่าภาพหายเหมือนตอนที่เราเปิด frame gen ของเกมแล้วก็เป็ดเหลืองไปคู่กันนะ อันนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าภาพมันหายครับ คือมันหายไปบางจังหวะ คือมันซ้อนด้วยเบลอด้วย แล้วมันก็หายด้วย มันเลยทำให้การหลบการโจมตีของ monster ของผมเนี่ยค่อนข้างยากขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่าในการเปิดคูณ3อย่างเดียวเนี่ย ก็จะได้ภาพเบลออย่างที่เห็นนั่นแหละครับ มันจะมีความแบบเบลอๆวุ้นๆของการโจมตีที่รวดเร็วของเจ้า Arcwell เนาะ แต่ว่ามันไม่ถึงกับภาพหายครับ ผมยังรู้ว่ามันเหวี่ยงการโจมตีไปทางนี้ ผมยังพอจับทางได้ว่ามันสามารถหลบไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นได้นั่นเองครับ ส่วนเรื่องความ delay ที่หลายๆคนกังวลเนี่ย ผมก็ต้องยอมรับว่าพอเปิดคูณ3เนี่ยผมยังรู้สึก delay อยู่บ้างนะ ยังรู้สึกว่ามัน delay นิดนึง แต่ผมมองว่าความ delay ที่เรารู้สึกได้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าภาพมันวุ้นมากกว่า ภาพมันเบลอมากกว่านั่นเองครับ สังเกตดูที่อาวุธเราครับ เวลาผมกดโจมตีไปเนี่ย ผมกดแล้วมันก็สั่งได้ดั่งใจนะ เพียงแต่ว่าแอนิเมชันที่มันออกมาเนี่ย มันดูภาพแบบเบลอๆวุ้นๆนะครับ มันเลยรู้สึกว่ามัน delay เท่านั้นเองเนาะ ก็สุดท้ายนี้เนี่ยมันก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะว่าการตั้งค่าแบบไหนเหมาะสมกับเรา ผมมองว่าการเปิดเจ้าเป็ดเหลืองอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้แย่ครับ หรือว่าเปิด frame gen ของเกมที่ให้มาอย่างเดียวเนี่ยก็โอเคถ้ารับได้กับภาพซ้อนๆกันนะ แต่ว่ามันซ้อนกันแค่ตัวอาวุธเราครับ ตัว monster เนี่ยไม่ได้ซ้อนกันเลย ผมมองว่า ในเกม โอเคนะ แต่ถ้าใครอยากได้ภาพที่สวยขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็มาใช้เป็ดเหลืองนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณมีโปรแกรมอยู่แล้วนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมอยู่แล้วล่ะ ซื้อดีไหม หรือว่าทำยังไงดี ผมมองว่าถ้าไม่ซีเรียสอะไรอ่ะ เปิดในเกมได้เลยครับ แต่ถ้าอยากได้ภาพที่สวยขึ้นมาหน่อยก็นั่นแหละครับ ยอมซื้อโปรแกรมในราคา 155 บาท ก็ไม่ได้เป็นทางเลือกที่แย่นะ ก็ไม่เลวเลยทีเดียว เอาล่ะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นั่นแหละครับ นี่คือการตั้งค่าทั้งหมดที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆได้ แล้วก็ให้เพื่อนๆไปพิจารณากันดูเนาะ ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็พบกันใหม่ในเกม Monster Hunter Wilds ตัวเต็มที่จะออกมานะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ